I tell you a story about me and you. Out on the
แทนเดี๋ยวมาติดตั้งครับไอ้เจ้าตัว ASUS Strix ตัวนี้นะครับผม คือแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นแรมจะเป็น2 จิกแต่ตัวเนี้ยจะเป็น4 จิก VRAM ซึ่ง
DDR5 ด้วย
DDR5 เทียบง่ายๆก็คือมันน่าจะมีพื้นที่ในการประมวลผลเหมือนแรมอะฮะ มีพื้นที่ในการประมวลผลเยอะขึ้นนะผมเยอะขึ้น
ยุคนี้มันใช้ resolution กันใหญ่ขึ้นด้วย
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยว install ในเครื่องนี้นะฮะ
ครับ
นี่คือหน้าตาของการ์ดนะฮะ 960 ตัวนี้ sink ชื่อว่า Strix นะฮะไหนขอดูนี้ ปึ๊บ ดูด้านหลังด้านข้างหน่อยครับ
สีเป็นสีด้าน
ดำด้าน
ข้างๆใช้ไฟ 6 pin ครับ ก็มี Sink Strix อันนี้คือมุมมองที่เราจะได้เห็นตอนเสียบการ์ดไปแล้ว มี backplate มาให้ด้วย นี่คือเสน่ห์ของ ASUS เลยนะครับ
ก็คือเหมือนเก็บงาน
ใช่ครับผม
ไม่ให้เห็นพวกแผงวงจรอะไรพวกนี้
ใช่คือค่ายอื่นเขาจะเป็นล้วนๆไปเลย แต่ ASUS เนี่ยเขาจะมี backplate มาให้ ซึ่งปกติจริงๆต้องมีซื้อแยกด้วย
อ๋อซื้อแยกมาติดได้แล้วแต่รุ่นโอ้นี่
ใช่แต่นี่คือเขา
ดูท่อระบายความร้อนแต่อย่างค่ายอื่นอาจจะเห็นเป็นสีทองสีอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
แต่นี่เป็นสีเงินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองติดดู
อันนี้คือ port มัน
โอ้ ก็เป็น
นี่ขับด้านมันปุ๊บ
Display Port 3 นะฮะแล้วก็
DVI 1
DVI 1 แล้วก็ HDMI
HDMI ครับ
1 นะครับผม นี่ 960 VRAM 4 จิกนะเป็น DDR5 เดี๋ยวไว้มาทดสอบตอนลองเล่นกันฮะ นี่ฮะ มาดู Counter Strike Global Offensive อ๋อเลือกปืนกัน ก็เป็น setting ที่ นักแข่งใช้กันนะฮะหมายถึงแบบ ปรับ low หมดนะครับผม เสียง43 1280 แล้วก็ low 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 ซ้ายบนจะเป็น frame rate นะครับผม frame rate ที่ทางไอ้ Shadow Play เขามีไว้ให้นะครับผม จะสังเกตได้ว่านี่ฮะ frame rate วิ่งไปเกือบ300 frame rate นะฮะสำหรับ 960 ตัวนี้นะฮะ ด้วยแรม4 จิกเนาะ พี่แว่นอัดออกมาจับหน้าจอจากอีกเครื่องหนึ่งฮะ แล้วเข้า โปรแกรม capture ภาพอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม ก็คือจับภาพจากไอตัว 960 เลยนะฮะ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูอีก setting หนึ่งกันฮะ เป็นแบบปรับสุด เฮ้ย ใจเย็น เป็น 16 9 1,900 20 นะฮะ แล้วก็ High หมดนะฮะ โอเค ดูซิว่าจะได้ frame rate เท่าไหร่สำหรับ CSGO นี่ฮะ มาพอ 16:9 ก็จอเต็มเลยนะฮะ โอ้ frame rate 200 265ยิงลำบากเลยนะทีนี้ ไม่ชิน 230 อุ้ย วิ่งไป 280 ด้วยนะฮะ เฮ้ย ข้างหลัง ก็ยังลื่นไหลดีนะฮะแต่ถ้าเคาน์เตอร์นี่ส่วนมากเขาจะไม่ได้ น้อยคนที่จะปรับสุดกันนะฮะ แต่ก็ถือว่าเหลือๆนะฮะสำหรับ 960 ตัว VRAM 4 GB ตัวนี้นะฮะ ถือว่าโอเคเลย สติ๊กเกอร์สวย <laughs> มาเล่นฟีฟ่ากันบ้างครับเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวดู setting ก่อนเลยฮะ พี่แว่นตั้งไว้ที่ 1920 x 1080 ก็คือสุดเลยฮะ 16:9 นะ ratio คุณภาพกราฟิกสูงนะครับผมละ MSAA ก็ 4 คือสุดเลยนะฮะ อุ้ย เจอ A99 อ่ะ โอเคครับ เข้าเกมมา
Hello again, everyone. Welcome to the match today.
คือตอนนี้ frame rate ซ้ายบนอย่างที่ เห็นของเคาน์เตอร์เนี่ย
Martin Tyler and Andy Gray. We've got here
แปลกใจว่าเกมฟีฟ่าไม่เห็นนะ แต่ตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่
the snow, and the game is going on despite the snow.
ประมาณ 200 กว่า
And your balaclava looks very nice, Mr. Tyler, today. Keep your ears nice and warm, mate. No, I'm looking forward to it.
200 เดี๋ยวพี่แว่นเหลือบดูเรื่อยๆนะ
No, we tend to abandon games too readily and too easily for me.
ภาพลื่นไหล มากๆ ครับ พี่แว่น คือมีเครื่องก่อนหน้านี้พี่แว่น
The defenders are on their toes now to try and stop this attack.
ใช้ 960 ที่เป็น VRAM 2 จิกนะฮะ เดี๋ยวจะว่าความแตกต่างว่ามันต่างกันเยอะหรือเปล่าฮะ ไปแล้วปิยพงศ์ โอ้โห เพื่อนอุตส่าห์เติมฮะลูกนี้โยน
Motherwell's fans, Andy, I've been going there for years and years.
ดีกว่า
With the scoreline.
ด้วยตัวส เปคเนี่ย
Separating them second half. Bit of luck, stroke of genius, something like that.
ไอตัว VRAM เนี่ยมันก็เหมือน แบบเหมือนแรม
Now who's going to support Essien?
คอมอะฮะที่เวลามีแรมเยอะเนี่ยมันก็สามารถไปพักข้อมูลได้เยอะ อย่างแต่ก่อนเนี่ย2จิกใช่ไหม เวลา การ์ดจอทำงานเนี่ยเขาก็จะอ่านข้อมูลแล้วก็เอาไปเก็บในที่แรมเขาที่เขา
This could be promising. Made his intentions
มี2 จิกนั่นแหละฮะ
too plain to the opposition. Trying to keep the ball here, but they haven't been able to do so.
และทีนี้พอเป็น 4 จิกนั่นหมายความ ว่าที่ storage หรือว่าที่เก็บข้อมูล ในการ render ภาพของพวก
How are the defence going to manage now?
เกมต่างๆเนี่ยก็จะเยอะมาก ขึ้น
And he really went for that and got his fist to it.
นะฮะ ทำให้
Well, he's got past his man here. Seen the chance. That keeper comes with the punch.
ไหลลื่นนะฮะแหม
Well, that's when goalkeepers win you games, because that's a brilliant save.
ไหลลื่นกว่า เดิม อาจจะ
Well, he's run himself into the ground, it seems, and he might be hurt, actually.
ไม่รู้สึก ด้วย
Yeah, I just think he's run out of legs.
โอ้ อาจจะไม่รู้สึก
I think the manager should have taken him off.
ด้วยสายตามากเลยฮะแต่ ด้วยความรู้สึกน่าจะมี บ้างเล็กน้อยนะอันนี้ความรู้สึกพี่แว่นนะฮะ
Goes to Xavi.
มันไม่ได้สามารถรู้สึกได้ด้วยสายตาเลยว่าแบบเฮ้ย2กับ4มันต่างกันเยอะนะ แต่ด้วยเรื่องความ flow แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ bandwidth ของเจ้าตัวแรมอะมันน่าจะ flow แล้วก็ดีมากขึ้น นี่ฮะอย่างที่เห็นเอาเป็นว่าแบบ 960 ตัวนี้เนี่ยอย่างก่อนหน้านี้เล่นเคาน์เตอร์ใช่ป่ะ frame rate เกือบ300นะ
Needs a bit of assistance here, and it's coming on the right. All the substitutes that he's allowed in one go.
เฮ้ยเฮ้ย
Well, here comes the support.
Different type of challenge for the defenders. Here he is with a chance. Great shot.
จนได้วะ
Frank Lampard scores.
โอ้โห เฮ้ยแลมพาร์ดบอกไม่ดีใจไม่ดีใจทีมเก่า
And it is.
<laughs> โอ้โห
That's the final whistle from the referee.
1-0 โอเคแหละ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอที่คุ้มนะ คุ้มเลยแหละตั้งแต่ที่เขาเพิ่มไอ้4จิกมาเนี่ย เพื่อนว่าจุดขายของเจ้าตัว ASUS ตัวนี้อยู่ที่ VRAM 4 จิกนี่แหละฮะ เพราะมันลากได้เนาะ ลากทางเคาน์เตอร์นะแล้วก็เล่นฟีฟ่าที่เป็น engine ใหม่ ที่มันกินสเปคขึ้นเล็กน้อยเนี่ยแล้วเล่นได้สบายนะฮะ พี่แว่นเล่นอันนี้ด้วยครับ1920 x 1080 ด้วยนะครับผม ขอบคุณ ASUS นะฮะที่เอาการ์ดจอมาให้ทาง fpsthailand แล้วก็พี่แว่นได้ลอง test ดูนะฮะ ถึงแม้ว่าตานี้จะแพ้นะ มันไม่ได้เกี่ยวกับการ์ดจอนะ อยู่ที่ฝีมือกูนี่แหละ <laughs> โอเคครับ ว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ